การแข่งขันจักรยานชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับก็เป็นปิยธิดาทิศจันทร์ครับนักปั่นสาวคนนี้นะครับล่าสุดก่อนหน้านี้ได้แชมป์มาแล้วในรายการไทยไทอัมครับล่าสุดก็ได้แชมป์มาอีกหนึ่งรายการอย่างรายการ Road Race ครับ ผลงานดีจริงๆนะครับโดยการแข่งขันจักรยานในประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานคิงภูมิพลและจักรยานในประเภทเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2565 สนามที่ 4 ในรูปแบบชีวิตวิถีใหม่ New Normal วันนี้เป็นการแข่งขันในประเภทถนนรายการ Road Race ครับเส้นทางรอบสนามกีฬาติลสุรานนท์และก็ชายหาดชลทัศน์ครับในรุ่นประชาชนหญิงระยะทาง 57 กิโลเมตร แชมป์สนามนี้เป็นของปิยธิดาทิศจันทร์จากทีม Fisherman Friend กองบิน 46 พิษณุโลกเข้าเส้นชัยด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 35 นาที 33 วินาทีก็เป็นการคว้าแชมป์ที่ 2 ของปิยธิดาในสนามที่ 4 นี้ต่อจากรายการทางเชอร์อาร์มที่เธอเพิ่งคว้ามาครองได้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา และอีกหนึ่งไฮไลท์ของวันครับก็คือการแข่งขันจักรยานในประเภทเสือภูเขาในรายการ Eliminator ครับก็จัดขึ้นภายในบริเวณสวนสัตว์สงขลาระยะทาง 700 เมตร รุ่นทั่วไปชายแชมป์เป็นของจ่าเอกวัชกรอ่อนทุรีจากทีมราชนาวีคอลครับขณะที่รุ่นทั่วไปหญิงเป็นของบุษรินการมีแนจากทีมจักรยานสำนักงานตำรวจแห่งชาติโกกิก็โชว์ความแข็งแกร่งคว้าแชมป์สนามนี้มาครองได้ โดยการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทยและจักรยานประเภทเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยสนามต่อไปจัดการแข่งขัน 3-5 มิถุนายนที่ตำบลทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี